เสียงฝนกระหน่ำลงมาไม่หยุดในคืนที่เธอนอนจมกองเลือดอยู่หน้าประตูบ้าน บ้านที่เธอเคยเรียกว่าครอบครัว บ้านที่ทุกคนรุมใส่ร้าย และบ้านที่ไม่มีใครแม้แต่จะเปิดประตูออกมามองศพของเธอ เธอมันน่ารังเกียจ เอาเงินบริษัทไปโกง ทำให้ครอบครัวอับอาย คำพูดเหล่านั้นยังดังก้องในหัว แม้ลมหายใจสุดท้ายจะค่อยๆเลือนหาย เธอตายโดยไม่มีใครเชื่อ ไม่มีใครปกป้อง และไม่มีแม้แต่หลุมศพที่สมเกียรติ แต่ในวินาทีสุดท้ายก่อนสติจะดับลง เธอสาบานกับตัวเองว่า ถ้ามีชาติหน้า เธอจะไม่ยอมเป็นเหยื่อของใครอีก แล้วความมืดก็ดับวูบ เธอลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมกลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อในห้องโรงพยาบาล เสียงเครื่องวัดชีพจรดังสม่ำเสมอ และแสงแดดยามเช้าที่ลอดผ่านม่านสีขาว หัวใจเต้นแรง ร่างกายยังอยู่ครบ ไม่มีบาดแผล ไม่มีเลือด วันที่บนปฏิทินย้อนกลับไปเมื่อ10 ปีก่อน วันที่เธอยังไม่ถูกใส่ร้าย วันที่ครอบครัวยังยิ้มให้เธอ วันที่ทุกคนยังแสร้งทำเป็นรัก เธอหลับตาลงช้าๆ ความทรงจำจากชาติก่อนไหลทะลักกลับมา ทุกคำโกหก ทุกแผนร้าย ทุกใบหน้าเสแสร้ง คราวนี้เธอรู้หมดแล้ว เธอไม่ร้องไห้ ไม่ตะโกน ไม่โวยวาย เธอเพียงแค่ยิ้ม รอยยิ้มของคนที่รู้บทจบล่วงหน้า ตั้งแต่วันนั้น เธอเริ่มเปลี่ยน จากเด็กสาวที่ยอมทุกอย่างเพื่อคำว่าครอบครัว กลายเป็นคนที่เก็บระยะห่าง ไม่ขอเงิน ไม่ขอความช่วยเหลือ ไม่ขอความรักปลอมๆ เธอเลือกตัดขาด เมื่อพ่อขอให้เซ็นเอกสารโอนหุ้น เธอปฏิเสธอย่างสุภาพ เมื่อพี่ชายใส่ร้ายว่าเธอไม่ซื่อสัตย์ เธอเพียงยิ้มและบันทึกทุกคำพูด เมื่อแม่บอกว่าเธอควรเสียสละเพื่อครอบครัว เธอก็แค่ตอบว่า หนูขอเสียสละให้ตัวเองบ้างค่ะ ไม่มีใครเอะใจ เพราะในสายตาพวกเขา เธอยังเป็นแค่เด็กผู้หญิงไร้พิษสง แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้ คือเธอกำลังวางหมากทีละตัว เธอเริ่มจากศูนย์ ใช้ความรู้จากอนาคต จับกระแสธุรกิจ ลงทุนอย่างแม่นยำ มองเห็นโอกาสก่อนใคร ธุรกิจเล็กๆเติบโตอย่างรวดเร็ว ชื่อของเธอเริ่มปรากฏในวงการ จากผู้หญิงธรรมดา กลายเป็นดาวรุ่งด้านธุรกิจ ในขณะที่ครอบครัวเดิมของเธอ กำลังจมกับการบริหารที่ผิดพลาด การโกงภายใน และการตัดสินใจที่เต็มไปด้วยความโลภ วันที่บริษัทครอบครัวเริ่มล้ม พวกเขานึกถึงเธอเป็นคนแรก โทรศัพท์ดังไม่หยุด ข้อความขอความช่วยเหลือ คำพูดที่เคยแทงใจ ถูกแทนที่ด้วยคำว่า ขอโทษ แต่เธอไม่รีบตอบ เธอยืนอยู่หน้าตึกสูงระฟ้า ตึกที่มีชื่อเธอติดอยู่ด้านหน้า พนักงานนับร้อยก้มหัวให้ นักลงทุนยอมรับ สื่อเรียกเธอว่า ผู้หญิงที่ลุกขึ้นจากศูนย์ด้วยสองมือ วันประชุมใหญ่ของอุตสาหกรรม เธอก้าวขึ้นเวที ในฐานะผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุด และที่นั่งแถวหน้า คือครอบครัวที่เคยผลักเธอไปสู่ความตาย สีหน้าพวกเขาซีดเผือด ดวงตาแดงก่ำ ความหยิ่งผยองในอดีตไม่เหลืออีกแล้ว เมื่อพิธีกรเอ่ยชื่อเธอ เสียงปรบมือดังกึกก้อง ขณะที่น้ำตาของศัตรูไหลเงียบๆ หลังงาน พวกเขาคุกเข่าลงต่อหน้าเธอ ร้องไห้ ขออภัย ขอให้เธอช่วย เธอมองภาพนั้นอย่างสงบ ไม่มีความสะใจ ไม่มีความแค้น เธอเพียงพูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่า ฉันให้อภัยได้ แต่ฉันไม่กลับไปอีกแล้ว เธอหันหลังเดินจากไป โดยไม่ต้องเหยียบย่ำใคร เพราะชัยชนะที่แท้จริง คือการไม่ต้องกลับไปเป็นคนเดิม ในคืนนั้น เธอมองท้องฟ้า และยิ้มให้ตัวเองในชาติก่อน เด็กผู้หญิงที่ตายอย่างโดดเดี่ยว วันนี้ได้เกิดใหม่ ไม่ใช่เพื่อแก้แค้น แต่เพื่อใช้ชีวิตอย่างมีค่า และครั้งนี้ไม่มีใครกำหนดชะตาเธอได้อีกแล้ว หลังจากวันนั้นชื่อของเธอไม่ใช่แค่ข่าวธุรกิจ แต่มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของผู้หญิงที่ไม่ยอมแพ้ต่อชะตา หลายคนคิดว่าเมื่อเธอประสบความสำเร็จแล้ว ชีวิตของเธอคงเต็มไปด้วยความสุข แต่ความจริงแล้ว แผลในใจจากชาติก่อนยังไม่เคยหาย บางคืนเธอยังฝันเห็นตัวเองนอนอยู่ท่ามกลางสายฝน ได้ยินเสียงหัวเราะเยาะ ได้ยินคำตัดสินที่ไม่มีโอกาสแก้ตัว เธอตื่นขึ้นมากลางดึก หัวใจเต้นแรง มือสั่น แม้ร่างกายจะปลอดภัย แต่ความทรงจำไม่เคยปล่อยเธอไปง่ายๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง ในงานสัมมนาธุรกิจระดับนานาชาติ เธอได้พบเขา ชายหนุ่มที่นั่งฟังเธอพูดอยู่แถวหลัง ไม่ปรบมือเกินหน้า ไม่จ้องด้วยสายตาชื่นชม แต่ฟังอย่างตั้งใจ หลังจบงาน เขาเดินเข้ามาหา แนะนำตัวอย่างสุภาพ ไม่มีคำชมเวอร์ ไม่มีคำถามเรื่องกำไร เขาถามเพียงว่า คุณเหนื่อยไหมกับการต้องเข้มแข็งตลอดเวลา คำถามนั้น เหมือนเปิดประตูที่เธอปิดตายมานาน เธอไม่ตอบ แต่เขาไม่เร่ง เพียงแค่ยิ้มและพูดว่า ถ้าวันไหนอยากอ่อนแอคุณไม่จำเป็นต้องทำคนเดียว ตั้งแต่นั้น เขากลายเป็นคนที่อยู่ข้างๆอย่างเงียบๆ ไม่พยายามช่วย ไม่พยายามสั่ง ไม่พยายามเปลี่ยน เขาอยู่ในวันที่เธอประสบความสำเร็จ และอยู่ในวันที่เธอเงียบที่สุด เธอเริ่มรู้ว่า การเกิดใหม่ไม่ใช่แค่การแก้ไขอดีต แต่คือการอนุญาตให้ตัวเองมีอนาคต วันหนึ่ง เธอได้รับจดหมาย ไม่มีชื่อผู้ส่ง ข้างในมีเพียงประโยคเดียว เรายังจำสิ่งที่เธอทำไม่ได้ แต่เราจะใช้ชีวิตต่อไปโดยไม่มีเธอ เธออ่านแล้วพับเก็บ ไม่มีน้ำตา ไม่มีความโกรธ เพราะเธอรู้แล้วว่า การตัดขาด ไม่ใช่การหนี แต่คือการเลือกตัวเอง ในค่ำคืนที่เมืองเงียบสงบ เธอยืนมองแสงไฟจากตึกสูง โลกใบเดิม แต่หัวใจไม่เหมือนเดิม เด็กผู้หญิงที่เคยขอความรักจากคนผิด วันนี้ยืนอยู่ด้วยขาของตัวเอง โดยไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น เธอไม่ใช่เหยื่อ ไม่ใช่ผู้ถูกทอดทิ้ง และไม่ใช่เงาของอดีต เธอคือผู้หญิงที่เกิดใหม่ ไม่ใช่เพื่อเอาชนะใคร แต่เพื่อไม่แพ้ตัวเองอีกครั้ง และเรื่องราวของเธอ ยังไม่จบ เพราะชีวิตที่เลือกเองเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นคืนสุดท้ายของปีเมืองทั้งเมืองสว่างไสวด้วยแสงไฟ แต่บนระเบียงตึกสูงเธอยืนเงียบๆมองโลกที่เคยเหยียบย่ำเธอจนตาย ลมหนาวพัดผ่าน คราวนี้เธอไม่สั่น โทรศัพท์ในมือสั่นเบาๆ เป็นข่าวด่วน บริษัทของเธอถูกจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในธุรกิจที่เติบโตเร็วที่สุดของประเทศ ชื่อของเธอถูกพูดถึง แต่ไม่ใช่ด้วยความสงสาร ไม่ใช่ด้วยข่าวเช้า ไม่ใช่ด้วยคำดูถูก เป็นชื่อของผู้หญิงที่สร้างทุกอย่างด้วยตัวเอง เธอปิดหน้าจอ หายใจลึก และในวินาทีนั้นเอง ภาพในอดีตก็ผุดขึ้นมาเป็นครั้งสุดท้าย ร่างของเธอในชาติก่อน ยืนอยู่ท่ามกลางคำใส่ร้าย ไม่มีใครฟัง ไม่มีใครเชื่อ ไม่มีใครยื่นมือมา เธอหลับตา แล้วพูดกับภาพนั้นเบาๆ ไม่เป็นไรนะ ต่อจากนี้ฉันจะดูแลเธอเอง เมื่อเธอลืมตาอีกครั้ง ภาพนั้นก็หายไป ไม่ใช่เพราะถูกลืม แต่เพราะถูกให้อภัย ไม่ใช่ให้อภัยคนอื่น แต่ให้อภัยตัวเอง ที่เคยโทษตัวเองในสิ่งที่ไม่ใช่ความผิด ชายหนุ่มเดินเข้ามาข้างๆ ไม่ถามอะไร เพียงยื่นผ้าคลุมไหล่ให้ เธอรับไว้ และเป็นครั้งแรกในชีวิต ที่เธอยอมพิงใครสักคน โดยไม่กลัวว่าจะถูกผลักไส ต่อจากนี้อยากใช้ชีวิตแบบไหน เขาถามเบาๆ เธอมองไปข้างหน้า มองอนาคตที่ไม่มีเงาของอดีตตามหลอกหลอน แบบที่ฉันเลือกเอง เธอตอบ แสงพลุแรกของปีใหม่ระเบิดบนท้องฟ้า สว่าง งดงาม และไม่ย้อนกลับ เหมือนชีวิตของเธอ ครอบครัวเก่าที่เคยทำลายเธอ ยังคงใช้ชีวิตอยู่ในโลกใบเดิม เต็มไปด้วยความเสียใจที่ไม่มีวันแก้ไขได้ ส่วนเธอ ไม่หันกลับไปมองอีก เพราะชัยชนะที่แท้จริง ไม่ใช่การทำให้ศัตรูพ่ายแพ้ แต่คือการเดินออกมาจากอดีต โดยไม่แบกมันไว้บนหัวใจ เด็กผู้หญิงที่เคยตายเพราะคำโกหก วันนี้เกิดใหม่ ไม่ใช่เพื่อแก้แค้น แต่เพื่อมีชีวิตที่คู่ควร และนี่คือบทสรุปของเธอ ผู้หญิงที่ตัดขาดจากเลือดเนื้อ ลุกขึ้นยืนด้วยสองมือของตัวเอง กลายเป็นดาวธุรกิจ และปล่อยให้ศัตรู ร้องให้ขออภัยโดยไม่มีแม้แต่คำตอบ